สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติ 25 มีนาคมนะครับคืนนี้เราเริ่มที่การติดตามความเสียหายจากแผ่นดินไหว 6.7 ริกเตอร์ที่ประเทศพม่าเมื่อคืนที่ผ่านมา รายงานล่าสุดจากทางการพม่าพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 74 คนนะครับ สถานีโทรทัศน์และวิทยุของทางการพม่ารายงานผลกระทบจากแผ่นดินไหว 6.7 ริกเตอร์มีศูนย์กลางอยู่บริเวณรัฐฉานพบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 74 คนบาดเจ็บ 111 คนบ้านเรือนเสียหาย 390 หลังวัดและโบราณสถานเสียหาย 14 แห่งส่วนที่ทำการรัฐบาลเสียหายไป 9 หลังตัวเลขผู้เสียชีวิตยังไม่ตรงกับตัวเลขบางกระแสนะครับเพราะว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่องค์การอาหารโลกแห่งสหประชาชาติบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่หมู่บ้านมงลินซึ่งห่างจากอำเภอท่าขี้เหล็กประมาณ 8 กิโลเมตร ภายในที่ว่าการอำเภอท่าขี้เหล็กเองก็มีผู้เสียชีวิต 2 คนมีเด็กชายวัย 4 ขวบรวมอยู่ด้วย นอกจากนี้ก็มีรายงานผู้เสียชีวิตและความเสียหายที่เมืองทะเลครอบคลุมไปถึงโรงพยาบาลและสะพานสำคัญหลายแห่ง ทำให้เป็นอุปสรรคในการเดินทางเข้าไปตัวเมืองล่าสุดองค์การสหประชาชาติเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ นำยารักษาโรคเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยเร็วที่สุดพร้อมทั้งจะส่งคณะผู้เชี่ยวชาญเข้าไปประเมินความเสียหายร่วมกับกาชาดพม่า แผ่นดินไหวในพม่าสร้างความเสียหายให้กับหลายจังหวัดของไทยครับที่พะเยาพระพุทธรูปปางลีลาสูง 35 เมตรที่วัดอนันโยพิธรารามตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองพะเยาตั้งอยู่บนภูเขาเกิดรอยแตกร้าวทั่วทั้งองค์ไปถึงฐานองค์พระเกรงว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้และมีแรงสั่นสะเทือนอีกก็ทำให้องค์พระล้มลงมาได้ที่เชียงรายบ้านเรือนประชาชน 600 หลังคาเรือนมีรอยร้าวเกิดขึ้นที่แม่สายอาคารบ้านเรือนเสียหายหนักที่สุดเนื่องจากอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลแม่สายยังคงห้ามเข้าไปใช้บริการเพราะว่ามีแตกร้าวอยู่หลายจุดต้องรอให้เจ้าหน้าที่วิศวกรเข้าไปสำรวจให้แน่ใจ เช่นเดียวกับที่อำเภอเชียงแสนก็มีโบราณสถานหลายแห่งนะครับอายุนับพันปีเสียหายไม่ว่าจะเป็นยอดเจดีย์หักยอดฉัตรงอหรือฐานเจดีย์พังแตกร้าวต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจซ่อมแซมจังหวัดแพร่ได้สั่งการให้ทุกอำเภอออกสำรวจความเสียหายโดยเฉพาะพระธาตุช่อแห่พระธาตุดอยเล็งที่ตั้งอยู่บนเขาสูงรวมทั้ง วัดพระธาตุเนิงที่ตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่น ในอดีตก็เคยแตกร้าวและเอียงลงมาจากเดิมนะครับที่สำคัญนั้นมีรอยแยกจากแผ่นดินไหวเป็นแนวยาวถึง 2 กิโลเมตร จากการตรวจสอบภายนอกองค์พระธาตุก็ยังไม่ได้รับความเสียหายแต่ทางวัดเกรงว่าจะมีการทรุดตัวภายในทำให้มีการขึงเชือกปิดกั้นไม่ให้รถทุกชนิดวิ่งผ่านจนกว่ากรมศิลปากรจะเข้าไปตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเสียหายหรือไม่ นายต่อศักดิ์วณิชกจรอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยายอมรับว่าการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อคืนอยู่ในระดับรุนแรงมีจุดศูนย์กลางใกล้ประเทศไทยมากที่สุดเนื่องจากเป็นรอยเลื่อนที่เกิดในพม่าแต่ว่าใกล้กับเชียงราย 56 กิโลเมตรใกล้กับแม่จันเพียง 36 กิโลเมตรเท่านั้นทำให้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนและเกิดความเสียหายในจังหวัดภาคเหนือ แม้แต่ในกรุงเทพมหานครก็รับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้ นอกจากนี้ยังมี after shock ตามมาอีกนับร้อยครั้ง การเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อรอยเลื่อนอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นรอยเลื่อนเดิมที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว จึงประสานไปที่กรมทรัพยากรธรณีเร่งสำรวจรอยเลื่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพื่อเตรียมแจ้งเตือนให้ประชาชน ระมัดระวังต่อไปนะครับ การเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เชียงรายดูเหมือนว่าจะเสียหายหนักที่สุดนะครับ ทั้งโบราณสถานวัดก็เกิดรอยร้าวและหักพัง พื้นดินหลายจุดเกิดรอยแยกเป็นทางยาวนะครับ แต่ว่าในพม่ายังไม่มีใครบอกได้ว่าเกิดความเสียหายมากน้อยแค่ไหน ไปฟังจากปากหญิงไทยเป็นหญิงชาวไทยใหญ่นะครับ ซึ่งบอกกับคุณปัญญานันท์กระโทก เพราะว่าเธอเพิ่งไปเห็นมากับตาตัวเอง
แยกแล้วอ่ะ
ที่หัวยานี่มันแตกหลั่นลงในดินนี่
แผ่นดินมันแยกออกอย่างนี้เลยคนนี้ลงไปที่นั่นน่ะที่แยกน่ะ
มีคนนึง
นางน็อตชาวไทยใหญ่คนนี้เพิ่งจะกลับไปดูความเสียหายของบ้านพักที่เมืองเซียงโก
ท่าเรือมึงเรียนท่าเรือ
ห่างจากชายแดนไทยด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพียง 30 กิโลเมตร
มันเป็นผืนแผ่นดินมันแตกอย่างนี้เลยมันเสียหายยังเป็นจังนั้นว่าเป็นตายยังไงวะ
ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว
ไปเจอที่บ้าน
แล้วก็ไปมาก็3 โมง
มากที่สุด นางน็อตเล่าว่าสภาพบ้านเรือนที่บ้านเมืองเรน
ก็ขี่รถต่อ 3
อำเภอท่าเดือจังหวัดเชียงตุง
แต่มาถึงที่
เสียหายยับเยิน
เห็นที่เมืองเลย
ทั้งหมู่บ้านมีแต่ซากปรักหักพัง
ได้ถ่ายมือถือไว้บ้างไหมฮะ
ที่น่าสลดใจคือมีคนตายเป็นจำนวนมาก
เขาแกไม่มีมือถือเมื่อเช้า
บ้านก็ลูกปังหมดอ่ะ
เขาก็บ้านนี่พังหมด
บ้านพังหมดเลย
บ้านพังหมดเลย
ค่ะ
เห็นสภาพคนเสียชีวิตเยอะไหมครับ
คน
ที่เสีย
ป้าเหลือเสียเยอะ
ถ้าเดือนนี่เสียเยอะ
เหลืออีก3ครอบครัวอำเภอเนี่ย
เขาเป็นอำเภออะอำเภอท่าเดือ
เป็นอำเภอทั้งเดียว
มีบ้านอยู่ประมาณสัก300-400หลังคาเรือน
เหลือ3หลังคา
เท่าที่เราเห็นเขาเอาคนเสียชีวิตออกมาเนี่ยพอประมาณได้ไหมเขาประมาณเท่าไหร่
เขาก็มาเยอะเขาลำเลียงกันมาอย่างเงี้ยมันเขาเอาใส่รถพยาบาลใช่ไหมเจ้าเขาจะมีรถพยาบาลเขาจะเอานอน
ครับ
มีคันเดียว
รถพยาบาลมีคันเดียวไงเขาก็เอานอนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เอานอนยาวอย่างนี้ใช่ไหมปกติเราก็ต้องนอนอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เขานอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียงกันไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
วิ่งวิ่งลอกอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
วิ่งไปวิ่งกลับอย่างเงี้ย
เออวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ย
รถนี่คันเดียวไม่พอเขา
รถอีแตน
ไปเอา รถอีแตนด้วยรถสองแถวด้วย
เออเนี่ย
ทีมข่าวสามมิติไปตระเวนดูตามหมู่บ้านที่ตำบลเกาะช้างซึ่งใกล้กับจุดที่พบรอยแยกของแผ่นดินที่ฝั่งไทยปรากฏว่าคืนนี้ที่หน้าประตูบ้านเกือบทุกหลังมีการจุดเทียนปักไว้ แสงเทียนที่เห็นอยู่นี้ชาวบ้านที่นี่ไม่ได้จุดเพื่อต้องการแสงสว่างแต่ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาทำลงไปเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้เกิดแผ่นดินไหว ชาวบ้านป่าแดงคนนี้บอกว่ามีพระแนะนำให้ชาวบ้านก่อกองทราย9กองพร้อมกับน้ำ9แก้วจุดธูปเทียนบูชาจะเป็นการแก้ไม่ให้เกิดแผ่นดินไหว
บูชา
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 เรื่องแผ่นดินไหวอะไรครับเนี่ย
กันมากเลย
เช่นเดียวกับครอบครัวนี้ที่นอกจากจะจุดเทียนไว้หน้าบ้านแล้วคืนนี้ทุกคนต้องนอนนอกบ้านเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากเกิดข่าวลือว่าจะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำขึ้นอีก
กลางคืนนี่นอนกันตรงนี้หมดเลย
แล้วบนบ้านนี่มีใครอยู่ไหมฮะเนี่ย
บริเวณน่ะ ไม่มีใครอยู่
ไม่มีกลัวหรือว่าไงฮะ
กลัว กลัวกันมากเลย
ส่วนภายในอำเภอแม่สายในวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างยกเลิกห้องพักและเดินทางกลับหลังต้องเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อคืนที่ผ่านมา สำหรับแผ่นดินไหวขนาดเกือบ7ริกเตอร์ครั้งนี้จุดศูนย์กลางอยู่บริเวณรอยเลื่อนสะแกงซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังในประเทศพม่าห่างจากจังหวัดเชียงราย111กิโลเมตรและห่างจากอำเภอแม่สายเพียง57กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงและเกิดใกล้กับประเทศไทยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัญญานางกระโทกข่าวสามมิติรายงาน
ส่วนทีมสกายรีพอร์ตก็พยายามที่จะบินดูความเสียหายนะครับบินเลียบชายแดนไทยพม่าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไปดูความเสียหายทั้งสองฝั่งพบว่าแรงสั่นสะเทือนก็ทำให้ทั้งถนนและไร่ของชาวบ้านเกิดรอยร้าวและแยกออกจากกันเห็นได้ชัดจำนวนมากติดตามกับคุณบุษกรอังคณิตครับ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
ตอนนี้ทีมสกายรีพอร์ตบินอยู่ในตำบลเกาะช้างในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ชิดกับชายแดนไทยพม่าตรงท่าขี้เหล็กมากที่สุดค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นต่อจากนี้นะคะนี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณถนนเส้นนี้นะคะที่หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะถนนบริเวณนี้ได้เกิดรอยแยกออกมาอย่างที่เห็นค่ะซึ่งตอนนี้นะคะบริเวณนี้ก็ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพถนนที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นถนนเรียบคลองชลประทานบ้านป่าซางงามปากคลองชลประทาน RMR 3 ในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะซึ่งทีมสกายรีพอร์ตบินมาสำรวจพบว่าได้เกิดรอยร้าวแยกออกจากกันมีทั้งที่เป็นทางยาวตามถนนและแยกออกเป็นลายขวางถนนแต่ละรอยยาวตั้งแต่ 200 ถึง 300 เมตรตลอดระยะทางไม่ต่ำกว่า 3 กิโลเมตรค่ะส่วนความลึกคาดว่าน่าจะลึกกว่า 2 เมตรถนนเส้นนี้ลาดยาง 2 เลนปกติชาวบ้านจะใช้สัญจรไปมาเพื่อเข้ามานำน้ำจากคลองชลประทานไปใช้ในการทำการเกษตรแต่ว่าวันนี้ต้องถูกประกาศเป็นเขตเฝ้าระวังไปแล้วนอกจากนี้เรายังพบรอยแยกตามถนนลูกรังซึ่งเป็นถนนเข้าหมู่บ้านต่างๆในตำบลเกาะช้างบางจุดถึงขั้นดินเกิดภาวะทรุดตัวกระจายอยู่หลายจุดช่วงที่เราไปสำรวจยังพบชาวบ้านเข้ามาดูเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งทางจังหวัดได้ส่งเจ้าหน้าที่เร่งเข้ามาตรวจสอบแล้วว่าโครงสร้างเหล่านี้ได้รับความเสียหายถึงขั้นต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นหรือไม่ค่ะ ส่วนนี้เป็นสภาพไร่ของชาวบ้านในหมู่บ้านม่วงทองในตำบลเกาะช้าง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากจุดแรกมากนักค่ะเราพบว่ามีรอยแยกเกิดขึ้นกลางไร่มากกว่า 10 จุด นอกจากนี้ตามรอยแยกต่างๆ ยังมีน้ำใต้ดินซึมขึ้นมายังผิวดินอีกด้วย ซึ่งทางจังหวัดเตรียมจะส่งผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเข้ามาตรวจสอบแล้วเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะบริเวณนี้ เพราะว่าน้ำใต้ดินปกติแล้วจะอยู่ลึกมาก นั่นหมายความว่ารอยแยกบริเวณนี้น่าจะมีความลึกมากกว่าจุดอื่น ๆ ที่สำคัญรอยแยกต่างๆ อยู่ห่างจากชุมชนไม่ถึง 1 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็มีประชาชนอาศัยอยู่บริเวณนี้หลายพันหลังคาเรือน
พื้นที่ใดตำบลใดที่อยู่ติดนะครับ เช่นเวียงพางคำนะครับตำบลเกาะช้างที่อยู่ติดประเทศพม่ามากสุดต้องระวังที่สุดนะครับ นี่คือพื้นที่ประเด็นที่สองก็คือสถานที่ที่สูงนะครับ เพราะว่าจะแกว่งเช่นดอยวาวอยู่สูง จะมีรอยแตกแยกมาก แล้วก็อาคารจะกระเทาะแล้วก็เป็นรอยร้าวมาก
ตำบลเกาะช้างจุดที่สกายรีพอร์ตบินสำรวจถือว่าอยู่ใกล้กับฝั่งท่าขี้เหล็กของพม่ามากที่สุดค่ะ เพราะมีเพียงแม่น้ำสายกั้นกลางเท่านั้น ช่วงที่เราบินสำรวจจึงสามารถบันทึกภาพของทางฝั่งพม่าได้เช่นกัน ซึ่งเราสังเกตเห็นว่าพื้นที่ทางการเกษตรของฝั่งพม่าก็เกิดรอยแยกและมีน้ำซึมขึ้นมาอยู่หลายจุด ซึ่งจุดที่เราบินสำรวจตรงกับอำเภอท่าขี้เหล็กของพม่าที่มีรายงานของความเสียหายจากแผ่นดินไหวหนักมากที่สุดอีกจุดหนึ่ง บุษกรอังคณิตข่าวสามมิติรายงาน
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทำให้คนในกรุงเทพเมื่อคืนตกใจกันไปหมดนะครับ พยายามถามกทมว่าตึกสูงทั้งหมดนั้นรับแผ่นดินไหวได้ขนาดไหนพักสักครู่กลับมา เราจะไปสำรวจตึกสูงทั่วกรุงเทพนะครับว่าพร้อมหรือไม่